ต่อนะคะลูก ต่อไปเราจะมาเรียนเรื่องการเติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ นักเรียนก็ <coughs> เปิดหน้าต่อไปเลยลูก หน้า 114 นะคะ มีแก้วน้ำอยู่ทั้งหมด 12 ใบนะคะ นักเรียนดูในรูปภาพนี้เลยลูก มีแก้วน้ำอยู่ทั้งหมด 12 ใบ แล้วก็มีหมีอยู่ทั้งหมด 15 ตัวนะคะ แก้วน้ำ 12 ใบ แล้วก็หมี 15 ตัว นักเรียนคิดว่า 12 กับ 15 เราควรจะเติมเครื่องหมายไหนลูก เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับคะ มาดูหลักการคิดนะคะลูก ว่าเราจะเติมเครื่องหมายอะไร นักเรียนดูว่า 12 มากกว่า หรือน้อยกว่า 15 คะลูก มากกว่าหรือน้อยกว่า 15 หลักการจำง่ายๆ คุณครูเคยบอกแล้วใช่ไหมคะลูก หลักการจำง่ายๆ เราจะเติมมากกว่าหรือน้อยกว่าอย่างไร เราก็ดูที่ว่าจำนวน 12 เป็นจำนวนที่น้อยกว่าจำนวน 15 ใช่ไหมคะ คุณครูเคยบอกว่า ถ้าแม่เราให้เงินน้อยกว่าพ่อเราเราจะหันหน้าไปรับเงินจากใครใช่ไหมลูก อันนี้สมมติว่าแม่ให้เงิน 12 บาท แล้วพ่อให้เงิน 15 บาท นักเรียนจะอ้าปากไปรับทางไหนลูก สมมุติว่าอันนี้คือปากปลานะคะลูก เราจะต้องหันหน้าอ้าปากไปทาง 15 ใช่ไหมล่ะคะลูก เห็นไหมคะ เวลาเราอ่านเราจะอ่านจากซ้ายไปทางขวานะคะ เวลาเราอ่านเราก็จะอ่านว่า 12 น้อยกว่า 15 12 น้อยกว่า 15 เวลาเราอ่านเราจะอ่านจากซ้ายไปทางขวา ทีนี้มาดูข้อต่อไป รูปอะไรลูก รูปกุญแจ กุญแจมีทั้งหมด 14 ลูก ก็มีทั้งหมด 14 ตัว แต่ว่าลูกกุญแจมีทั้งหมด 13 ลูกใช่ไหมคะ ลูกกุญแจมี 13 แม่กุญแจมี 14 ตัวไหนมากกว่าลูก แม่กุญแจหรือลูกกุญแจ แม่กุญแจมากกว่าใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นเราจะต้องอ้าปากไปทางไหน อ้าปากไปทางจำนวนที่มากกว่าใช่ไหมคะ เราก็อ้าปากมาทางเลข 14 ใช่ไหมคะ เวลาเราอ่านเราก็อ่านจากซ้ายไปทางขวา อันนี้เราก็จะอ่านว่า 14 มากกว่า 13 14 มากกว่า 13 ใช่ไหมคะ ต่อไป ข้อต่อไป ขนมอะไรคะเนี่ย ขนมเปี๊ยะเนาะ ขนมเปี๊ยะมีทั้งหมดอยู่ 16 ก้อน ส่วนกะหรี่ปั๊บมี 19 ก้อนใช่ไหมลูก นักเรียนจะเลือกกินด้านไหนลูก ด้านมากกว่าหรือด้านน้อยกว่า เราต้องเลือกกินด้านมากกว่าใช่ไหมลูกคนโลก ต้องเลือกมาที่ด้านมากกว่า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอ้าปาก ไปทาง 19 เวลาเราอ่านเราก็จะอ่านว่า 16 น้อยกว่า 19 16 น้อยกว่า 19 ใช่ไหมคะลูก ยากไหมคะ ไม่ยากเนาะ หลักการจำคุณครูก็บอกไว้แล้วว่า อันไหน ที่มากกว่าเราก็จะต้องอ้าปากไปทางนั้น แต่เวลาเราอ่าน เราจะต้องอ่านจากซ้ายไปทางขวาเสมอ มาอ่านใหม่ลูก มาเริ่มอ่านใหม่ อ่านตามคุณครู 12 น้อยกว่า 15 14 มากกว่า 13 16 น้อยกว่า 19 ตอนนี้เข้าใจแล้วนะคะ การใช้มากกว่าน้อยกว่า การใช้เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่า แล้วทีนี้มาดูหน้าต่อไปลูก อันนี้คุณครู ทำแบบฝึกให้เราเองนะลูก ในหนังสือไม่มี เดี๋ยวคุณครูจะให้แบบฝึกหัด นักเรียนทำ แต่ตัวนี้จะเป็นแบบฝึกที่คุณครูแต่งขึ้นมาให้นักเรียนทำเองนะคะ นักเรียนมาดูก่อนว่า การที่เราจะใส่เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับได้ สิ่งแรก เราต้องมาดูคู่นี้ก่อน เราต้องมาหาจำนวนนี้ก่อนว่า 9 บวก 3 ได้เท่าไหร่คะลูก 9 บวก 3 9 ไว้ในใจ ยกขึ้นมา 3 9 แล้ว 10 11 12เรากลัวลืม เราเขียนไว้ตรงนี้เลยว่า 12 ทีนี้นักเรียนมาดูว่า 12 กับ 10 12 กับ 10 จำนวนไหนมาก จำนวนไหนน้อยคะลูก 12 มากกว่า 10 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องหันหน้า ไปทาง 12 เวลาอ่านเราก็จะอ่านว่า 12 มากกว่า 10 12 มากกว่า 10ทีนี้มาดูข้อต่อไป ข้อต่อไป อันนี้ค่าของมันก็คือ 10 เราก็รู้อยู่แล้วนะคะว่ามันคือจำนวน 10 ทีนี้เรามาดูข้างหลัง 3 บวก 7 3 บวก 7 ได้เท่าไหร่ 7 ไว้ในใจยกขึ้นมา 3 7 แล้ว 8 9 10 ได้เท่าไหร่ลูก ได้ 10 เพราะฉะนั้นนักเรียนมาดูว่าข้างหน้าคือเลขอะไรคะ เลข 10 ข้างหลังก็คือเลข 10 เพราะฉะนั้น2จำนวนนี้เป็นยังไงลูก เป็นไงคะ เท่ากันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่เครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายเท่ากับ ตรงนี้เราก็เขียนว่า เครื่องหมายเท่ากับ เวลาเราอ่านเราก็จะอ่านว่า 10 เท่ากับ 10 10 เท่ากับ 10 นะคะลูก ข้อต่อไป 14 บวก 6 เราอยากรู้ว่ามันจะมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 20 เราต้องมาบวกเลขจำนวนนี้ก่อนนะคะ 14 บวก 6 14 ไว้ในใจ ยกขึ้นมา 6 นับต่อเลยลูก 14 แล้ว 15 16 17 18 19 20 ได้เท่าไหร่ลูก ได้ 20 นะคะ เมื่อได้ตรงนี้ผลลัพธ์มันคือ 20 14 บวก 6 เท่ากับ 20 20 กับ 20 เท่ากันไหมคะลูก 14 บวก 6 ก็เท่ากับ 20 เลขข้างหลังจำนวนข้างหลังก็คือ 20 เพราะฉะนั้น 20 กับ 20 เราต้องใส่เครื่องหมายอะไรคะลูกตรงนี้ เครื่องหมายเท่ากับ เวลาเราอ่านเราก็จะอ่านว่า 20 เท่ากับ 20 นะคะ ต่อไปมาดู 15 ลบ 3 กับ 14 บวก 2 เท่ากันไหมนะ หรือว่าจะใส่เครื่องหมายยังไงมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ เราต้องมาประมวลผลตรงนี้ก่อนลูก 15 ลบ 3 ได้เท่าไหร่ นักเรียนมาตั้งลบไปเลยลูก 15 ลบ 3อย่าลืมว่า เวลาตั้งลบ หลักหน่วยต้องตรงกับหลักหน่วยนะคะลูก หลักสิบ ต้องตรงกับหลักสิบหลักหน่วยลบกับหลักหน่วย5ลบ3ได้เท่าไหร่คะ มีอยู่5หักออก3นับ1 2 3เหลือเท่าไหร่คะเหลือ2 2จะต้องอยู่ที่ หลักหน่วย ส่วนหลัก10ตัวนี้ไม่มีตัวลบทำยังไงคะลูกชักลงมา เพราะฉะนั้น15ลบ3เหลือเท่าไหร่ลูกเหลือ12เหลือ12ทีนี้มาดู14บวก2เอาอะไรไว้ในใจ เราก็เอาจำนวนมากไว้ในใจนะคะลูกเอา14ไว้ในใจ ยกขึ้นมา2 14แล้วนับต่อลูก14แล้ว15 16ได้เท่าไหร่คะ ได้16เนาะ ได้16ทีนี้นักเรียนมาดูว่า12กับ16จำนวนไหนมากจำนวนไหนน้อยลูก12น้อยกว่า16ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องใส่เครื่องหมายน้อยกว่า เวลาเราอ่านว่า12น้อยกว่า16โอเคไหมคะลูก ต่อไป ข้อต่อไป14บวก2 14ไว้ในใจ ยกขึ้นมา2 14แล้ว15 16นับต่อ ได้16ทีนี้มาดูตรงนี้ก็14เหมือนกัน14ลบ2 14ลบ2ตั้งไว้เลย14ลบ2หลักหน่วยตรงกับหลักหน่วยหลักสิบตรงกับหลักสิบเวลาตั้งลบนะลูกนะ4ลบ2เราหลักหน่วยมาลบกัน4ลบ2เหลือเท่าไหร่ เหลือ2 1 1ไม่มีตัวลบทำยังไงชักลงมาตรงนี้ก็เหลือ12 16มากกว่าหรือน้อยกว่า12คะ16มากกว่าหรือน้อยกว่า12เราจะใส่เครื่องหมายอะไร ใส่เครื่องหมายอะไรคะ16มันมากกว่าเนาะ16มากกว่า12เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่เครื่องหมาย มากกว่า 16 มากกว่า 12 อันนี้คือเวลาเราอ่านนะคะ 16 มากกว่า 12 อ่านจากซ้ายไปขวาเสมอ ข้อต่อไป 13 กับจำนวนลบ 15 อันนี้จำนวนมันอยู่ในตัวของมันเองอยู่แล้ว เราก็มาดูจำนวนนี้ก่อนมาหาผลลัพธ์ของจำนวนนี้ก่อนนะคะ 15 ลบ 1 15 หักออก 1 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 14เหลือ 14 มี 15 ลบออก 1 ก็เป็น 14 เนาะ13 มากกว่าหรือน้อยกว่า 14 ลูก 13 ย่อมน้อยกว่า 14 เนาะ เพราะว่าเรานับ 13 แล้วก็ 14 เราก็ใส่เครื่องหมาย น้อยกว่า 13 น้อยกว่า 14 เวลาเราอ่านจากซ้ายไปขวานะลูก 13 น้อยกว่า 14ทีนี้มาดูข้อต่อไป 16 16 มันเป็นค่าของมันเอง เราก็ต้องมาแปลผลตรงนี้ก่อน 18 ลบ 4 ได้เท่าไหร่ 18 18 ลบ 4 เวลาตั้งลบหลักหน่วยตรงกับหลักหน่วยนะลูก หลัก 10 ตรงกับหลัก 10 เราก็เอาหลักหน่วยมาลบกันก่อน 8 ลบ 4 เหลือเท่าไหร่ ยกมือขึ้นมา 8 นิ้ว 8 หักออก 4 นับ 1 2 3 4 เหลือเท่าไหร่คะลูก เหลือ 4 โอเค เหลือ 4 1 ตัวนี้ไม่มีตัวลบทำยังไง ชักลงมา ก็เหลือ 14 18 ลบ 4 เหลือ 14 ทีนี้นักเรียนมาดูว่า 16 กับ 14 จำนวนไหนมาก จำนวน 16 มาก เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องอ้าปากไปทาง 16 ใช่ไหมคะลูก อ้าปากไปทาง 16 16 มากกว่า 14 เวลาอ่าน 16 มากกว่า 14 ใช่ไหมคะ ต่อไป ข้อต่อไป 12 บวก 6 ตัวนี้ 20 จำนวน 20 ทีนี้เรามาดูว่า 12 บวก 6 ได้เท่าไหร่นะ เอาอะไรไว้ในใจ เอา 12 ไว้ในใจ ยกขึ้นมา 6 12 แล้ว 13 14 15 16 17 18 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 18 18 มากกว่าหรือน้อยกว่า 20 ลูก 18มากกว่าหรือน้อยกว่า 20น้อยกว่าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องอ้าปากไปทางจำนวนที่มากกว่าใช่ไหมลูก เวลาเราอ่านเราก็จะอ่านว่า 18 น้อยกว่า 20 18 น้อยกว่า 20 เข้าใจหรือยังคะลูก เข้าใจหรือยังลูก การเติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ เข้าใจแล้วเนาะ ให้นักเรียนจำไว้ว่า นักเรียนจะต้องอ้าปาก อ้าปากไปทางจำนวนที่มากกว่าเสมอ ให้หันตูดไปทางจำนวนที่น้อย แล้วก็ให้อ้าปากไปทางจำนวนที่มากนะคะ ต่อไป คุณครูให้หนูทำแบบฝึกนะคะทำการบ้านหน้า 115แล้วก็ชั่วโมงต่อไปเราก็จะมาเรียนเรื่องการเรียงลำดับจำนวน จากน้อยไปหามาก แล้วก็จากมากไปหาน้อยวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะลูก ให้ไปทำแบบฝึกหน้า 115 คนไหนสงสัยอะไรตรงไหนให้เขียนลงไปในไลน์นะคะลูก ให้ผู้ปกครองเขียนลงไปในไลน์ให้ว่าไม่เข้าใจตรงนั้นตรงนี้ เดี๋ยวครูรักจะมาอธิบายอีกรอบหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะลูก โอเค